เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลท์ใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า Sunlight Plus Clean and Care แพ็คคู่เพียง 69 บาทที่โลตัสถึง 20 กันยายนนี้
ร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ลุ้นมีกินฟรีถึงเกาหลีเดย์และรางวัลอื่นๆกว่า 3,500 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 17 ล้านบาท แจกจริงทุกสัปดาห์ถึงวันที่ 28 กันยายนนี้
เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง การกีฬาแห่งประเทศไทย
ใหม่ชเวฟส์กลิ่นบลูเบอรี่เลมอนโซดา ไม่มีน้ำตาล เปรี้ยวซ่าเกินต้าน แปลกใหม่ต้องลอง
คดีของหลานสาวคุณนะมันอาจจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ จะมาไม้ไหน
Laws of Attraction กฎแห่งรักดึงดูดคืนนี้หลังจบการแข่งขัน CV League 2023
Colgate Optic White O2 เริ่มต้นฟันขาวใน 3 วัน Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสสูตรใหม่ เข้มพร้อมบวก เข้มกาแฟ บวกนม บวกฟินกว่าเดิม
กลับมาติดตามในช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล CV League นะครับซึ่งอินโดนีเซียก็โชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์ซีเกม
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าจะได้ดูอีกสักเซต แต่ว่าลุ้นไม่ขึ้นนะคะ <laughs> สำหรับเวียดนามนะคะ ก็อินโดเอาชนะไป 3-0 เซตเลยค่ะ
ซึ่งก็เป็นชัยชนะ 2 นัดรวดนะครับของอินโดนีเซีย เช่นเดียวกับทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันวอลเลย์บอล CV League ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีคู่สำคัญเลยค่ะ คู่แรกเป็นค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาลุ้นแล้วก็ร่วมชมทีมไทยกันนะคะ ในคู่สุดท้ายพรุ่งนี้เป็นคู่สำคัญเลยนะคะ ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียค่ะ
สำหรับการถ่ายทอดสดที่เพิ่งจบลงไปในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster นมถั่วเหลืองไวตามิล Dynamic Common Rail Synthetic จาก PTT Lubricants Samsung Galaxy S23 Ultra บริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด รู้ใจประกันออนไลน์ คอลเกต เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เนสกาแฟ Blend and Brew และขอบคุณเสื้อผ้าจาก Grand Sport Group จำกัด พรุ่งนี้เชื่อว่าสนุกแน่นอนนะครับไทยกับอินโดนีเซียแข่งกัน
ค่ะ ค่ะ
18:30 น.แต่ว่าเราจะเข้ารายการเร็วกว่าปกตินะครับจะเข้ารายการตั้งแต่ 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป
ค่ะแมตช์ AVC Challenge Cup ไทยก็ชนะอินโดนีเซียมา
ใช่
3-2 เซตแล้ว พรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ มาติดตามชมกันนะคะ
ครับแม้จะเล่นในบ้านของอินโดนีเซียแต่ว่าทีมไทยก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ครับอย่าลืมมาติดตามชมและก็เชียร์ผ่านทางหน้าจอของช่องวัน 31 นะครับวันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดแล้วครับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วและอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยคุณนันทการเพชรพรายลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ